สัตว์ที่มาเที่ยวหากินอยู่บริเวณใกล้เคียงท่านโดยไม่ต้องระแวงและลัวภัยนี้เขาก็เป็นสุขดีเหมือนกันโดยมากพระไปะอยู่ที่ไหนพวกสัตว์ชนิดต่างๆชอบไปอาศัยอยู่ด้วยไม่ว่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่เพราะความรู้สึกมันคล้ายคลึงกันกับมนุษย์เป็นแต่เขาไม่มีอำนาจและไม่มีความเฉลียวฉลาดรอบด้านเหมือนมนุษย์เท่านั้นมีความฉลาดเฉพาะการหาอยู่หากินและหาที่ซ่อนตัวเพื่อชีวิตไปวันหนึ่ง,ว,นนงวันหนึ่งเท่านั้นคืนวันหนึ่ง ท่านเกิดความสลดสังเวชใจอย่างมากจนน้ำตาร่วงออกมาจริงๆคือเวลานั่งสมาธิจิตรวมลงอย่างเต็มที่เพราะการพิจารณากายเป็นเหตุปรากฏว่าจิตว่างและปล่อยวางอะไรๆหมดโลกธาตุเป็นเหมือนไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยในความรู้สึกขณะนั้นหลังจากสมาธิแล้วพิจารณาพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้เพื่อลบล้างหรือถอดถอนความผิดที่มีอยู่ในใจของสัตว์โลก ซึงเป็นธรรมที่ออกจากความฉลาดแหลมคมแห่งภาพปัญญาของพระพุเศเจ้าพิจารณาไปเท่าไรก็ยิ่งเห็นความฉลาดและอจัจรย์ของพระองค์และเห็นความโง่เขลาเต่าปลาของตนยิ่งขึ้นประการขบฉันขับถ่ายก็ต้องได้รับการอบรมสั่งสอนมาก่อนการยืนเดินนั่งนอนก็ต้องได้รับการอบรมสั่งสอนมาก่อนการนุ่งห่มซักฟอกก็ต้องได้รับการสั่งสอนมาก่อนไม่เช่นนั้นก็ทําไม่ถูกนอกจากทําให้ถูกแล้ว ยังทำผิดอีกด้วยซึ่งล้วนแต่เป็นเรื่องหาบ,บาปหากรรมใส่ตัวการปฏิบัติต่อร่างกายด้วยวิธีต่างๆก็ต้องได้รับการอบรมสั่งสอนการปฏิบัติต่อจิตใจก็ต้องได้รับการอบรมสั่งสอนทำมาได้รับการอบรมสั่งสอนมาเท่าที่ควรก็ต้องทำผิดจริงๆด้วยโดยไม่เลือกเพียวัยและชาติชั้นวรณะใดๆเลยเพราะสามัญมนุษย์เราเป็นเหมือนเด็กซึ่งต้องได้รับการดูแลและอบรมสั่งสอนจากผู้ใหญ่อยู่ทุกขณะ จึงจะปลอดภัยและเจริญเติบโตได้คนเราใหญ่แต่กายใหญ่แต่ชาติใหญ่แต่ชื่อใหญ่แต่ยศใหญ่แต่ความสําคัญตนแต่ความรู้ความฉลาดที่จะทําตนให้ร่มเย็นเป็นสุขทั้งทางกายและทางใจโดยถูกทางตลอดผู้อื่นได้รับความร่มเย็นเป็นสุขด้วยนั่นไม่คอยเจริญเติบโตด้วยและไม่สนใจบํารุงให้ใหญ่โตอีกด้วยจึงเกิดความเดือดร้อนกันอยู่ทุกขนทุกแหง่ง โดยไม่เลือกเพศวัยและชาติชั้นวรณะอะไรเลยเหล่านี้แลที่ทําให้เกิดความสลดสังเวชตนอย่างยิ่งในคืนวันนั้นที่ชายเขาทางขึ้นไปถ้าที่ท่านพระอาจารย์พักอยู่ก็มีสํนนักบําเพ็ญวิปัสนาอยู่แห่งหนึ่งเวลาท่านพักอยู่ถ้าน,นั้นมีขัวตาองค์หนึ่งพักอยู่สํนนักบําเพ็ญนั้นคืนวันหนึ่งท่านพระอาจารย์คิดถึงขัวตาองค์นั้นว่าท่านจะทําอะไรอยู่เวลานี้ ก็กำหนดจิตส่งกระแสลงมาดูขรัวตาพอดีเป็นเวลาที่ครัวตาองค์นั้นกำลังคิดวุ่นวายไปกับกิจการบ้านเรือนครอบครัวยุ่งไปหมดเรื่องที่ครัวตาคิดเกี่ยวกับอตีตารมพอตกดึกท่านส่งกระแสจิตลงมาหาครัวตาองค์นั้นอีกก็มาเจอเอาเรื่องทน,นองนั้นเข้าอีกท่านก็ย้อนจิตกลับจวนสว่างส่งกระแสจิตลงมาอีกก็มาโดนเอาแต่เรื่องคิดจะสั่งเสียลูกคนนั้นล้านคนนี้อยู่ร่ําไป ทั้งสามวาระที่ท่านส่งกระแสจิตลงมาแต่ก็มาเจอเอาแต่เรื่องครัวตาคิดจะสร้างบ้านสร้างเรือนสร้างพบสร้างชาติสร้างพระตะสงสารไม่มีสิ้นสุดวิธีแห่งความคิดปรุงเอาซะเลยตอนเช้าท่านลงมาบินธบาตขากลับมาจึงแวะไปะเยี่ยมครัวตาถึงที่พักแล้วพูดเป็นเชิงปัญหาว่าเป็นอย่างไรหลวงพ่อปลูกบ้านใหม่แต่งงานกับคู่ครองใหม่แต่เป็นแม่อีหนูคนเก่าเมื่อคืนนี้ตลอดคืนไม่ยอมนอน เสร็จเรียบร้อยไปด้วยดีแล้วไม่ใช่หรือคืนต่อไปคงจะสบายไม่ต้องวุ่นวายจัดแจงสั่งโลกคนนั้นให้ทําสิ่งนั้นสั่งล้านคนนี้ให้ทําสิ่งนี้อีกกระมังคืนนี้รู้สึกหลวงพ่อมีงานมากและวุ่นวายพอดูแทบไม่ได้พักผ่อนนอนหลับมิใช่หรือครัวตาถามท่านด้วยอาการเอียงอายและยิ้มแหงๆว่าท่านพระอาจารย์เป็นพระอัจรรย์มากท่านรู้ได้หรือเมื่อคืนนี้ท่านพระอาจารย์แสดงอาการยิ้มรับและตอบว่า ผมเข้าใจว่าท่านจะรู้เรื่องของตัวดียิ่งกว่าผมผู้ถามเป็นไหนๆแต่ทําไมท่านจึงกลับมาถามผมอย่างนี้อีกผมเข้าใจว่าความคิดปรุงของท่านเป็นไปด้วยเจตนาและพอใจในความคิดนั้นๆจนลืมหลับนอนไปทั้งคืนแม้แต่รุ่งเช้าตลอดมาถึงปัจจุบันนี้ผมก็เข้าใจว่าท่านจงใจคิดเรื่องเช่นนั้นอยู่อย่างเพลินใจจนไม่มีสติจะยับยัง้งและยังพยายามทำตัวให้เป็นไปตามความคิดนั้นๆอย่างมั่นใจไม่ใช่หรือ พอจบลงท่านมองดูหน้าครัวตาเหมือนคนจะเป็นลมทั้งอายทั้งกลัวพูดออกมาด้วยเสียงสั่นเครือแทบไม่เป็นเสียงคนและไม่ชัดถ้อยชัดคำขัดขาดวิ่นวิน,วนเหมือนจะเป็นอะไรไปในเวลานั้นจนได้พอเห็นท่ามาเลยการขืนพูดเรื่องนั้นต่อไปเดี๋ยวครัวตาจะเป็นอะไรไปก็จะแย่ท่านเลยหาอุบายพูดไปเรื่องอื่นพอให้เรื่องจางไปแล้วก็ลาขึ้นทำต่อมาได้สามวัน โยมผู้ปฏิบัติครัวตาองค์นั้นก็ขึ้นไปที่ทมท่านพระอาจารย์จึงถามถึงครัวตานั้นว่าสบายดีหรือโยมบอกท่านว่าครัวตาองค์นั้นจากไปที่อื่นซสแล้วตั้งแต่เช้าวันนี้ผมถามท่านว่าหลวงพ่อจะไปทําไมอยู่ที่นี่ไม่สบายหรือท่านบอกว่าจะอยู่ไปได้อย่างไรก็เช้าว,วานนี้ท่านพระอาจารย์มั่นมหาอัตมาที่นี่แล้วเทศอัตมาเสยยกหนึ่งหนักหนักอัตมาแทบเป็นลมสลบไปต่อหน้าท่านอยู่แล้ว ถ้าท่านขืนเทศไปอีกสักประโยคสองประโยคอาตมาต้องล้มตายต่อหน้าท่านแน,แน่แต่พอดีท่านหยุดและเลยพูดเรื่องอื่นไปเสียอาตมาจึงพอมีชีวิตและลมหายใจกลับคืนมาได้ไม่ตายไปเสียในขณะนั้นแล้วจะให้อาตมาอยู่ต่อไปได้อย่างไรอาตมาขอไปวันนี้ผมถามท่านว่าท่านพระอาจารย์มั่นเทศดูดาท่านหรือถึงจะอยู่ต่อไปไม่ได้และจะตายต่อหน้าท่านท่านไม่ได้ดูดาอาตมาแต่ปัญหาธรรมของท่านนั้น มันหนักยิ่ยงกว่าท่านดูดาเกียนตีเป็นไหนๆครัวตา,าตอบท่านถามปัญหาหลวงพ่ออย่างนั้นหรือปัญหานั้นมีว่าอย่างไรผมอยากทราบด้วยพอเป็นคติบ้างผมถามท่านท่านพูดว่าขอจะให้อัตมาเล่าให้โยมฟังเลยอัตมาอายจะตายอยู่แล้วจะมุดดินลงไปเดี๋ยวนี้แหละถ้าขืนบอกใครให้ทราบด้วยอัตมาจะพูดให้โยมฟังเพียงปปเปลยๆนะก็เราคิดอะไรๆท่านรู้เสียจนหมดสิ้นจะไม่หนักกว่าท่านดูดาอย่างไรล่ะ ธรรมดาปุถุชนก็ย่อมีคิดดีบ้างชั่วบ้างเป็นธรรมดาจะห้ามให้คิดได้อย่างไรทีนี้พอเราคิดอะไรขึ้นมาท่านก็รู้ทั้งหมดอย่างนี้จะอยู่ได้อย่างไรหนีไปตายที่อื่นดีกว่าอย่าอยู่ให้ท่านพลอยหนักใจด้วยเลยคนอย่างเราไม่ควรอยู่ที่นี่ต่อไปอายโลกเขาเ้าเปล่าๆคืนนี้อาตมานอนไม่ได้เลยคิดแต่เรื่องนี้อย่างเดียวผมแย้งท่านว่าก็ท่านจะมาหนักใจด้วยเราทําไมเพราะท่านไม่ใช่ผู้ผิดเราผู้ผิดต่างหากจะควรหนักใจ และควรแก้ความผิดของตอนให้เสิ้นเรื่องไปท่านอาจารย์ยังจะอนุโมทนาอีกด้วยนิม,มนต์ท่านอยู่ที่นี่เพก่อนเพื่อคิดอะไรผิดผิดถูกๆขึ้นมาท่านอาจารย์จะได้ช่วยเตือนเราก็จะได้สติแก้ไขยังจะดีกว่านี้ไปอยู่ที่อื่นๆอยู่ที่อื่นเป็นไหนๆความเห็นของผมว่าอย่างนี้หลวงพ่อจะว่าอย่างไรไม่ได้ความคิดว่าจะได้สติและจะแก้ไขตัวกับความกลัวท่านนั้นมันมีน้ำหนักกว่ากันคนละโลกเหมือนช้างกับแมวทีเดียว แล้วเราจะพอมีสติสตังมาแก้อยู่อย่างไรได้พอคิดว่าท่านจะรู้เรื่องเราเท่านั้นตัวมันสั่นขึ้นมาแล้วอาตมาขอไปวันนี้ถ้าขืนอยู่ที่นี่ต่อไปอาตมาต้องตายแน่แน่โยมเชื่ออาตมาเถอะอย่าให้อยู่เลยท่านว่าอย่างนี้ไม่ทราบว่าผมจะห้ามท่านได้อย่างไรคิดแล้วขนาสงสารเวลาท่านพูดให้ผมฟังก็ทั้งพูดทั้งกลัวหน้าสีเสียวไปหมดเลยต้องปล่อยท่านไปก่อนจะไปผมถามท่านว่า หลวงพ่อจะไปอยู่ที่ไหนท่านตอบว่าเอาแน่นอนไม่ได้ถ้าไม่ตายเราคงเห็นหน้ากันอีกแล้วก็ไปเลยผมให้เด็กตามไปส่งท่านเวลาเด็กกลับมาแล้วถามเด็กเด็กบอกว่าไม่ทราบเพราะท่านไม่บอกที่ที่ท่านจะพักอยู่สุดท้ายก็เลยไม่ได้รเรื่องราวจนป่านนี้น่าสงสารทั้งท่านก็แก่แล้วไม่น่าจะเป็นเอาขนาดนั้นฝ่ายท่านอาจารย์เกิดความสลดใจที่ทําคุณให้โทษโปรดสัต์ได้บาป เราคิดแล้วแต่แรกที่เห็นอาการไม่ดีเวลาถามปัญหาจากวันนั้นมาแล้วก็ไม่ได้สนใจคิดและส่งกระแสจิตไปถึงครัวตายอีกเพราะกลัวจะไปเจอเอาเรื่องที่เคยเจอแล้วก็มาเป็นดังที่คิดจนได้ท่านคิดในใจขณะที่ทราบเรื่องจากโยมเล่าให้ฟังและได้พูดกับโยมบ้างเล็กน้อยเกี่ยวกับปัญหาที่เขาเล่าให้ท่านฟังว่าอาตมาเขาพูดไปธรรมดาในฐานะคุณเคยกันทีเล่นทีจริงบ้างอย่างนั้นเอง มันคิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่โตถึงกับพาให้ครัวตาต้องรังวัดรังวาหนีไปเช่นนั้นเรื่องของครัวตาเป็นเรื่องสําคัญต่อท่านอาจารย์ไม่น้อยตลอดมาในการที่จะปฏิบัติต่อบรรดาผู้ที่มาเกี่ยวข้องทั้งใกล้และไกลเกรงว่าเรื่องจะทํารอยเข้าอีกหากไม่สนใจคิดไป้ก่อนจากนั้นมาแล้วท่านว่าท่านไม่เคยทักใครเกี่ยวกับความคิดนึกดีชั่วเพียงพูดเป็นอุบายไปเท่านั้นเพื่อผู้นั้นระลึกรู้ตัวเอาเองโดยไม่ให้กระเทือนใจเพราะใจคนเรา ย่อมเป็นเหมือนเด็กอ่อนที่เพิ่งฝึกหัดเดินสเปะสปะไปตามเรื่องผู้ใหญ่เป็นเพียงคอยดูแลสอดส่องเพื่อไม่ให้เด็กเป็นอันตรายเท่านั้นไม่จำต้องไปกระวนกระวายกับเด็กให้มากไปใจของสามัญชนก็เช่นกันรอยให้คิดไปตามเรื่องถูกบ้างผิดบ้างดีบ้างชั่วบ้างเป็นธรรมดาจะให้ถูกต้องดีงามอยู่ตลอดเวลาย่อมเป็นไปไม่ได้ท่านว่าท่านพักอยู่ที่ทำนั้นได้ความรู้และอุบายแปลกๆต่างๆมากมายทั้งเป็นเรื่องภายในโดยเฉพาะ ทั้งเกี่ยวกับเรื่องภายนอกไม่มีประมาณท่านเกิดความอาถรรพ์ร่าเริงในข้อปฏิบัติจนลืมไวลา่มเวลาไม่ค่อยเด็ดสนใจกับวันคืนเดือนปีอะไรนะักความรู้ภายในใจเกิดขึ้นทุกระยะเหมือนาน้ำไหลรินในฤดูฝนบางวันตอนบ่ายอากาศโปรง่งท่านก็เดินเที่ยวชมป่าชมเขาภาวนาไปเรื่อยๆทําให้เพลินใจไปตามทัศนียภาพที่มีอยู่เป็นอยู่ตามธรรมชาติของมันเย็นๆหน่อยค่อยลงมาถ้ำที่ที่ท่านพักอยู่สัตว์ป่าชนิดต่างๆมีมาก พืชผลอันเป็นอาหารธรรมชาติก็มีมากจำพวกสัตว์ป่าที่อาศัยผลไม้เป็นอาหารเช่นลิงข้างบางชนีก็รู้สึกว่าเขาเพลิดเพลินไปตามภาษาของเขาเวลาเขามองเห็นเราก็ไม่แสดงอาการกลัวต่างตัวต่างหากินไปตามภาษาท่านว่าท่านก็เพลินไปกับเขาด้วยความเมตตาสงสารว่าเขาก็เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเช่นเดียวกันกันกบเราไม่มีอะไรยิ่งหย่อนไปกว่ากันแม้วาสนาบารมีของสัตว์กับมนุษย์ต่างก็มีเช่นเดียวกัน ส่วนความยิ่งย่อนแห่งวาสนาบรรมีนั้นย่อมมีได้ทั้งคนละสัตว์นอกจากนั้นสัตว์บางตัวที่มีวัสนาบาปรมีแก่กล้าและอัศยาสายดีความนุ์บางรายยังมีอยู่มากแต่เวลาเขาตกอ,อยู่ในภาวะความเป็นสัตว์ก็จำต้องทนรับสวยไปเช่นเดียวกับมนุษย์เราแม้ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ซึ่งจัดว่าเป็นชาติีสูงส่งกว่าสัตว์แต่ขณะที่ตกอยู่ในความทุกข์จน,นข้นแค้นก็จำต้องทนเอาจนกว่าจะสิ้นกรรมหรือสิ้นวาระของมัน และมีส่วนดีเข้ามาแทนที่ให้รับสวยผลสืบต่อไปตามวาระดังที่เห็นเห็นกันอยู่เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนไม่ให้ดูถูกเหยียดยามชาติกําเนิดความเป็นอยู่ของกันละกันและสอนว่าสัตว์ทั้งหลายมีคำดีชั่วเป็นของของตนพอตกเย็นท่านก็ทำข้อวัดปัดกวาดหน้าธรำบริเวณที่อยู่อาศัยเสร็จแล้วก็เริ่มทำความเพียรโดยวิธีเดินจงกรมบ้างนั่งสมาธิบ้าง จิตท่านมีความเจริญก้าวหน้าทั้งทางสมาธิความสงบใจทั้งทางปัญญาพิจารณาแยกส่วนแบ่งส่วนแห่งธาตุขันลงในไตรลักษณะญาณปรากฏเป็นความมั่นใจขึ้นเป็นลําดับพระสาวกอรหันมาแสดงธรรมให้ฟังบางคืนปรากฏมีพระสาวกอรหันมาแสดงธรมร,ร,รมให้ท่านฟังตามทางอริยประเพณีโดยปรากฏทางสมาธินิมิตเป็นใจความว่าวิธีเดินจงกรมต้องให้อยู่ในท่าสำรวมทั้งกายและใจ ตั้งจิตและสติไว้ที่จุดหมายของงานที่ตนกําลังทําอยู่คือกําลังกําหนดทําบทใดอยู่พิจารณาขันใดอยู่อาการแห่งกายใดอยู่พึ่งมีสติอยู่กับธรรมหรืออาการนั้นๆไม่พึงส่งใจและสติไปอื่นอันเป็นลักษณะของคนไม่มีหลักยึดไม่มีความแน่นอนในตัวเองการเคลื่อนไหวไปมาในทิศทางใดควรมีความรู้สึกด้วยสติพาเคลื่อนไหวไม่พึงทําเหมือนคนนอนหลับไม่มีสติตามรักษาความกระดุกกระดิกข,ของกาย และความละเมอเพ้่อฝันของใจในเวลาหลับของตนการบินธบาทการขบฉันการขับถ่ายควรถืออริยะประเพณีเป็นกิจวัตรประจำตัวไม่ควรทำเหมือนคนผู้ไม่เคยอบรมศินธรรมมาเลยพึงทำเหมือนสมณะคือเพศของนักบวชอันเป็นอันเป็นเพศที่สงบเยือกเย็นมีสติปัญญาเครื่องกำจัดโทษที่ฝังลึกอยู่ภายในอยู่ทุกอิอริยาบถการขบฉันพึงพิจารณาอาหารทุกประเภทด้วยดี อย่าปล่อยให้อาหารที่มีรสอ,อร่อยอร่อยตามคิวหาประสาทนิยมกลายมาเป็นยาพิษแผดเผาใจแม้ร่างกายจะมีกําลังเพราะอาหารที่ขาดการพิจารณาเข้าไปหล่อเลี้ยงแต่ใจจะอาภัพเพราะรสอาหารเข้าไปทําลายจะกลายเป็นการทําลายตนด้วยการบํารุงคือทําลายใจเพราะการบํารุงร่างกายด้วยอาหารโดยความไม่มีสติสมณะไปที่ใดอยู่ที่ใดไม่พึงก่อความเป็นภัยแก่ตัวเองและผู้อื่นคือไม่สั่งสมกิเลสสิ่งน่ากลัวแก่ตัวเอง และระบาากระจายไปเผาหลุ่นผู้อื่นคำว่ากิเลสอริยธรรมถือเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างยิ่งพึงใช้ความระมัดระวังด้วยความจงใจไม่ประมาทต่อกระแสของกิเลสทุกๆก,กระแสเพราะเป็นเหมือนกระแสไฟที่จะสังหารหรือทำลายได้ทุกๆก,กระแสไปการยืนเดินนั่งนอนการขบฉันการขับทายการพูดจาปลาสายกับผู้มาเกี่ยวข้องทุกๆรายและทุทกๆครั้งด้วยความสำรวมนี่แหละคืออริยธรรม เพราะพระอริยบุคคลทุกประเภทท่านดำเนินอย่างนี้กันทั้งนั้นความไม่มีสติไม่มีการสํารวมเป็นทางของกิเลสและบาปธรรมเป็นทางของวัตรล้วนๆผู้จะออกจากวัตจะจึงไม่ควรสนใจกับทางอันลามกตกเหวเช่นนั้นเพราะจะพาให้เป็นสำนะที่เลวไม่เป็นผู้อันใครๆพึงปรารถนาอาหารเลวไม่มีใครอยากรับประทานสถานที่บ้านเรือนเลวไม่มีใครอยากอยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่มใช้สอยเลวไม่มีใครอยากนุ่งห่มใช้สอยและเหลือบมองทุกสิ่งที่เลวไม่มีใครสนใจเพราะความรังเกยียดโดยประการทั้งปวงคนเลวใจเลวยิ่งเป็นบอ่อแห่งความรังเกยียดของโลกผู้ดีทั้งหลายยิ่งสมณะคือนักบวชเราเลวด้วยแล้วก็ยิ่งก็ยิ่งเป็นจุดทิ่มแทงจิตใจของทั้งคนดีคนชั่วสมณะชีพรามณ์เทวบุตรเทวดาอินพรมไม่เลอกหน้าจึงควรสำรวมระวังนักหนาการบำรุงรักษาสิ่งใดๆในโลก การบำรุงรักษาตนคือใจเป็นเยี่ยมจุดที่เยี่ยมยอดของโลกคือใจควรบำรุงรักษาดีได้ใจแล้วคือได้ธรรมเห็นใจตนแล้วคือเห็นธรรมรู้ใจแล้วคือรู้ธรรมทั้งมวลถึงใจตนแล้วคือถึงพระนิพพานใจนี่แหละคือสมบัติอันล้นค่าจึงไม่ควรอย่างยิ่งที่จะมองข้ามไปคนพลาดใจคือไม่สนใจปฏิบัติต่อใจดวงวิเศษในร่างนี้แม้จะเกิดสักร้อยชาติพันชาติก็คือผู้เกิดผิดพลาดนั่นเอง เมื่อทราบแล้วว่าใจเป็นสิ่งประเสริฐในตัวเราจึงไม่ควรให้พลาดทั้งรู้รู้จะเสียใจยภายหลังความเสียใจยทนองนี้ไม่ควรให้เกิดได้เมื่อทราบอยู่อย่างเต็มใจมนุษย์เป็นชาติที่ฉลาดในโลกแต่อย่าให้เราที่เป็นมนุษย์ทั้งคนโง่เต็มตัวจะเลวเต็มทนและหาความสุขไม่เจอกิจการทั้งภายในภายนอกของสมณะเป็นกิจหรือเป็นงานตัวอย่างของโลกได้อย่างมั่นใจเพราะเป็นกิจที่ขาวสะอาดปราศจากมลทินโทษ ทั้งกิริยาที่ทําและงานที่ประกอบจัดว่าชอบโดยอาจโด,ดยรมจึงควรบำารุส่งเสริมสมณกิจของตนให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปจะเป็นผู้เจริญรุ่งเรืองในที่ทุกสถานตลอดการทุกเมือ่อสมณะผู้รักในศีลรักในสมาธิรักสติรักปัญญารักความเพียรจะเป็นสมณะอย่างเต็มภูมิทั้งปัจจุบันและอนาคตอันใกล้นี้ทมที่แสดงนี้คือทมของท่านผู้มีความเพียรของท่านผู้อดผู้ทน ของท่านผู้เป็นนักต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดเป็นยอดคนของผู้พ้นจากทุกโดยสิ้นเชิงปราศจากสิ่งกดขีบ่บังคับของท่านผู้เป็นอิสระอย่างเต็มภูมิคือพระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาของโลกทั้งสามถ้าท่านเห็นว่าธรรมทั้งนี้เป็นธรรมสาคัญสําหรับท่านท่านจะเป็นผู้ไม่มีกิเลสในไมชานีจึงขอฝากธรรมไว้กับท่านนําไปพิจารณาด้วยดีท่านจะกลายเป็นคนที่แปลกขึ้นมาในใจซึ่งเป็นของแปลกอยู่แล้วตามหลักธรรมชาติดังนี้ เมื่อพระสาวกอรหันมาแสดงธรรมให้ท่านฟังจากไปแล้วท่านก็น,น้อมเอาธรรมนั้นมาพิจารณาไข้ครวนอีกจ่อหนึ่งโดยแยกแยะออกเป็นแขนงแขนงไนตร่ตรองดูด้วยความละเอียดทุกๆครั้งที่พระสาวกอรหันแต่ละองค์มาแสดงธรรมสั่งสอนท่านไดอ้อบายต่างๆจากการสดับธรรมของพระอรหันต์ทั้งหลายที่มาอบรมสั่งสอนแต่ละครั้งแต่ละองค์ช่วยส่งเสริมกําลังใจกําลังสติปัญญาตลอดมาท่านเล่าว่าขณะที่ฟังธรรม พระอรหันต์ท่านแสดงธรรมให้ฟังพระหนึ่งได้ฟังธรรมในที่เฉพาะพระพักของพระพุทธเจ้าแม้ไม่เคยเห็นพระองค์มาก่อนใจรู้สึกอิ่มเอ,อิบและเพลิดเพลินไปตามเหมือนโลกและธาตุขันไม่มีการเวลามาบีบบังคับเลยปรากฏว่ามีแต่จิต,ตล้วนๆที่สว่างสวัยไปด้วยอ,อัดด้วยธรรมเท่านั้นพอจิตถอนออกมาจึงทราบว่าตนมีภูเขาอันแสนหนักทั้งลูกคือร่างกายอันเป็นที่รวมแห่งขันซึ่งแต่ละขันล้วนเป็นกองทุกข์อันแสนทรมาน ท่านพักอยู่ที่ถ้ำน,นั้นมีพระอาหารหันต์หลายองค์มาเยี่ยมและแสดงธรรมให้ฟังเสมอในวาระต่า,างๆกันซึ่งผิดกับที่ทั้งหลายอยู่มากในชีวิตที่ผ่านมาทมเป็นที่แน่ใจได้ปรากฏขึ้นแก่ท่านในถ้ำน,นั้นธรรมนั้นคือพระอนาคามีผลธรรมนี้ในพระปริยัติท่านกล่าวไว้ว่าละสังโยดเดหะคือสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลพะตะปรามาตกามราคะปฏิฆะ ท่านผู้บรรลุธรรมขั้นนี้เป็นผู้แน่นอนในการไม่กลับมาอุบัติเกิดเป็นมนุษย์และสัตว์ที่มีท่าสีคือดินน้ำลมไฟเป็นเรือนร่างอีกต่อไปหากยังไม่เลื่อนชั้นขึ้นถึงพระอรหันตภูมิในอัตภาพนั้นเวลาตายแล้วก็ไปอุบัติเกิดในพรหมโลกห้าชั้นชั้นไหนชั้นหนึ่งตามภูมิธรรมที่ผู้นั้นได้บรรลุในพรหมโลกห้าชั้นคืออวิหาอาตตปาส,า,สา,สาสุทสาสุทศีและอกนิฐาซึ่งเป็นที่สถิตยอยู่ของพระอนาคามีบุคคล ตามลำดับแห่งภูมิธรรมที่มีความละเอียดต่างกันท่านพระอาจารย์มั่นเล่าเป็นการภายในว่าท่านได้บรรลุอนาคามิในถ้ำน,นั้นแต่ผู้เขียนก็เลยตัดสินใจนำมาลงเพื่อท่านผู้อ่านได้ติชมบ้างหากเป็นการผิดพลาดประการใดก็ขอได้ตำหนิผู้เขียนว่าเป็นผู้ไม่รอบคอบเสียเองท่านพักบำเพ็ญสมรธรรมด้วยความสงบเย็นใจอยู่ที่นั้นหลายเดือนคืนวันหนึ่งเกิดความเมตตาสงสารหมู่คณะขึ้นมาอย่างมากมายผิดสังเกตที่เคยเป็นมา สาเหตุที่ทําให้เป็นเช่นนั้นเนื่องมาจากท่านทําสมาธิภาวนาเกิดความอัศจรรย์หลายอย่างที่ไม่เคยคาดฝันว่าจะเป็นได้ในชีวิตแต่ก็ได้ปรากฏขึ้นมาอย่างประจักษ์ใจติดติกันทุกคืนเฉพาะคืนที่คิดถึงหมู่ขณะนั้นรู้สึกเป็นคืนที่แปลกมากคือจิตเป็นสมาธิที่ละเอียดสุข,ขุมมากเป็นพิเศษความรู้ความเห็นทั้งภายในภายนอกเป็นพิเศษความอัศจรรย์ปรากฏขึ้นกับใจเป็นพิเศษ ถึงกับน้ำตาร่วงไหลออกมาด้วยความเห็นโทษแห่งความโง่ของตนในอดีตที่ผ่านมาความเห็นคุณของความเพียรที่ตะเกี่จะกลายมาจนได้เห็นทมอัศจรรย์ขึ้นเฉพาะหน้าความเห็นคุณของพระพุทธเจ้าผู้มีพระเมตตาประสิทธิ์ประสานท,ท,ทำไว้พอเห็นร่องรอยได้ดําเนินตามและรู้ความสลับซับซ้อนแห่งกรรมของตนและของผู้อื่นตลอดสัตว์ทั้งหลายขึ้นมาอย่างประจักษ์ปราศจากความเครือบแคลงสงสยัยตรงตามธรรมบทว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นกําเนิด มีคํามเป็นของตนเป็นต้นอันเป็นบทธรรมที่รวมความสําคัญของศาสนาไว้แทบทั้งมวลท่านเตือนตนว่าแม้จะประสบความอัศจรรย์หลายอย่างขึ้นมาอย่างภาคภูมิใจก็ตามแต่ก็ทราบว่าทางเดินเพื่อความพ้นทุกข์ของท่านยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้ยังจะท่องทุ่มเทกําลังสติป,ปัญญาและความเพียรทุกด้านลงอย่างเต็มกําลังอีกต่อไปสิ่งที่ทําให้ท่านเย็นใจและอยู่ด้วยความผาสุกทั้งทางกายและทางใจนั้น คือโรคเรือรังในท้องที่เคยรบกวนและตัดรอนเสมอมาได้หายไปโดยสิ้นเชิงจิตใจได้หลักยึดอย่างมั่นคงแม้ยังไม่สิ้นกิเลสแต่ก็ไม่ได้สงสัยปฏิปทาเครื่องดำเนินของตนปฏิปทาภายในเป็นภปยอย่างสม่ำเสมอไม่รุมลุมดอนดอนเหมือนแต่ก่อนมีความแน่ใจว่าจะไม่ลุ่มหลงสงสัยทางดำเนินเพื่อทำขั้นสูงสุดแบบรููๆคำคมดังที่เคยเป็นมาและมั่นใจว่าตนจะบรรลุถึงธรรมแดนพ้นทุกในวันหนึ่งแน่นอน สติปัญญาก็ดำเนินไปอย่างสม่ำเสมอไม่ถูกบังคับเขี่ยวเข็นวันคืนหนึ่งหนึ่งเกิดความรู้ความเห็นต่างๆทั้งที่เกี่ยวแก่สิ่งภายในและเกี่ยวแก่สิ่งภายนอกไม่มีประมาณทําให้จิตใจรื่นเริเรงในธรรมและเกิดความสงสารหมู่คณะที่เคยอยู่ด้วยกันมามากขึ้นอยากได้รู้ได้เห็นอย่างที่ตนรู้เห็นบ้างความคิดสงสารนี้เลยกลายเป็นสาเหตุให้ท่านจําต้องจากถ้ำอันเป็นอุดมมงคลน,นี้ไปหาหมู่คณะทางภาคอีสานอีก ทั้งๆท,ที่อาไรอาวร์ไม่อยากไปก่อนที่ท่านจะจากถ้ำน,นี้ไปราวสองสามวันก็ปรากฏว่ามีพวกรุก,กรเทพโดยมีเทพลึกลับองค์ที่เคยมาหาท่านเป็นหัวหน้าพามาเยี่ยมฟังธรรมมาเทศนาท่านเมื่อท่านให้โอวาแก่เทวดาจบลงและบอกความประสงค์ที่จะต้องจากถ้ำและคณะเทพทั้งหลายไปสู่ถิ่นอื่นด้วยความจําจเป็นบรรดาเทวดาที่รวมกันอยู่จํานวนมากไม่ยอมให้ท่านจากไปและพร้อมกันอาราธนานิมนตท่านไว้ เพื่อความร่มเย็นและเป็นสิริมงคลแก่ชาวเทพตลอดกาลนานท่านก็บอกว่าที่มาอยู่ที่นี่ก็มาด้วยความจําเป็นแม้การจะจากไปสู่ที่อื่นก็ไปด้วยความจําเป็นเช่นเดียวกันมิได้มาและไปด้วยความอยากพาให้เป็นไปจึงขอความเห็นใจจากท่านทั้งหลายอย่าได้เสียใจถ้ามีโอกาสว่าสนาอํานวยยังจะได้มาที่นี่อีกชาวเทพพาการแสดงความเสียใจและเสียดายท่านด้วยความเคารพรักจริงๆไม่อยากให้ท่านจากไป ควนจะถึงวันลงจากถ้ำตอนกลางคืนราวสี่นาฬิกาคือสิบทุ่มท่านคิดถึงท่านจะคุณอุบาลีคุณอุปมา,าจารย์วัดบรมนิวาสว่าเวลานี้ท่านจะพิจารณาอะไรอยู่จึงกําหนดจิตส่งกระแสะลงมาดูท่านจะคุณอุบาลีก็ทราบว่าเวลานั้นท่านกําลังพิจารณาปัญยาการคืออวิชชาอยู่ท่านอาจารย์ทราบแล้วก็จดจําวันไว้เวลาล,ลงมากรุงเทพได้โอกาสก็เรียนถามท่านตามท,ที่ตนทราบมาแล้ว ท่านจ้คุณอุบาลีพอได้ทราบเท่านั้นเลยต้องสารภาพและหัวเราะกันพักใหญ่พร้อมทั้งชมเชยว่าท่านมันนี้เก่งจริงเราเองเป็นขนาดอาจารย์แต่ไม่เป็นท่าน่าอายท่านมันเหลือเกินท่านมันเก่งจริงแล้วก็กลับคำชมเชยว่ามันต้องอย่างนี้สิลูกศิษย์พระสถาคตถึงจะเรียกว่าเดินตามครูพวกเราจะทําทตัวเป็นโมฆะจากทมของพระพุทธเจ้าเสียหมดต้องมีผู้ทรงธรรมท่านไปบ้างสมกับธรรมเป็นอากาลิโก ไม่ปล่อยให้การสถานที่และความเกียดคร้านเอาไปกินเสียหมดทมจะไม่ปรากฏแก่โลกทั้งที่พระพุทธเจ้าประกาศสอนแก่หมู่ชนต้องทําอย่างท่านมั่นที่ได้ความรู้ต่างๆมาเล่าสู่กันฟังอย่างนี้จึงเป็นที่น่าชมเชยท่านเล่าให้ฟังว่าท่านจะคุณอุบาลีเลื่อมใสและชมเชยท่านมากบางครั้งเวลามีเรื่องราวต่างๆที่ท่านไม่แน่ใจว่าควรจะพิจารณาและตัดสินใจอย่างไรจึงจะถูกต้องเหมาะสม ท่านยังให้พระมานิมนต์ท่านพระอาจารย์มั่นไปร่วมปรึกษาและมอบเรื่องราวให้ท่านไปพิจารณาช่วยก็ยังมีพอควรแก่เวลาแล้วท่านก็เดินทางไปภาคอีสานท่านว่าก่อนท่านจะขึ้นไปบำเพ็ญอยู่ที่ถ้ำสาริกาเขาใหญ่จังหวัดนครนายกท่านเที่ยวจาริกไปทางประเทศพม่าก,ก่อนแล้วกลับมาผ่านจังหวัดเชียงใหม่ลงไปทางหลวงพระบางประเทศลาวบำเพ็ญสมณธรรมอยู่แถบน,น้นนานพอสมควร แล้วไปจังหวัดเลยและจำพรรษาที่บ้านโคกซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับถ้ำาผาปูในเขตจังหวัดเลยหนึ่งพันษาและไปจำพรรษาที่ถ้ำผาบิงหนึ่งพันษาในเขตจังหวัดเดียวกันที่ที่ท่านจำพรรษาเหล่านี้มีแต่ป่าแต่เขาและเต็มไปด้วยสัตว์ชนิดต่างๆเพราะหมู่บ้านและผู้คนมีน้อยในสมัยนั้นเดินทางไปตังวันก็ไม่เจอหมู่บ้านถ้าเกิดไปหลงทางเข้าต้องแย่และนอนกลางป่าซึ่งเป็นที่ชุกชุมของสัตว์นานาชนิดมีเสือเป็นต้น ท่านเลาว่าท่านข้ามไปเที่ยวทุดงฝากฝั่งแม่น้ำขงประเทศลาวและพักอยู่ในป่าใกล้ภูเขามีเสือโคร่งใหญ่เคยมาหาท่านบ่อยๆบางทีมันก็มาดูท่านอยู่ห่างๆในเวลากลางคืนซึ่งกำลังเดินจงกรมอยู่แต่มันมิได้แสดงท่าทางให้เป็นที่น่ากลัวอะไรนักนอกจากมันร้องไปตามภาษาของมันและเที่ยวไปมาอยู่แถวๆบริเวณนั้นเท่านั้นท่านก็ไม่ได้สนใจกับมันเพราะเคยชินกับพวกสัตว์ต่างๆมาแล้ว คืนวันหนึ่งมีเสือโคร่งตัวใหญ่มากเข้ามาหาพระที่เป็นเพื่อนไปด้วยกันซึ่งกําลังเดินจงกรมอยู่แต่อยู่กันคนละหมู่บ้านไม่ได้อยู่ด้วยกันมันเข้ามานั่งดูท่านอยู่ข้างทางเดินจงกรมของพระอาจารย์องค์นั้นห่างจากทางจงกรมท่านประมาณหนึ่งวาท่ามกลางความสว่างของแสงไฟเทีนยนไขที่ท่านจุดไว้เพื่อมองเห็นหนทางเดินจงกรมไปมาการนั่งของเสือโคร่งตัวนั้นเหมือนสุนัขบ้านเรานั่งนั่นเอง มันนั่งหันหน้ามาทางจงกรมท่านตามันจับจ้องมองดูพระที่ท่านกําลังเดินจงกรมไปมาไม่ลดละสายตาแต่ไม่ได้แสดงอาการอย่างใดออกมาขณะที่พระท่านเดินจงกรมไปถึงตรงที่มันนั่งดูอยู่นั้นรู้สึกสงสัยในตาและเฉลียวใจเพราะข้างทางจงกรมตรงนั้นปกติไม่มีอะไรแต่ขณะนั้นรู้สึกพิกลในตาจึงมองไปดูก็พอดีเห็นเสือโคร่งใหญ่กําลังนั่งมองดูท่านอยู่แล้วตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่ทราบ